พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ คำว่ารักพระเจ้า นั้นเป็นสิ่งที่ต้องคู่กับคำว่าเชื่อฟังพระเจ้า เพราะหากว่าเรารักพระเจ้ามาก เราก็จะเชื่อฟังพระเจ้ามาก นั่นเป็นคำว่ารักกับคำว่าเชื่อฟังนั้นเป็นคล้ายๆกับเป็นสิ่งที่คู่กันมา หากว่าเราบอกว่าเรารักพระเจ้าเราจะเชื่อฟังพระเจ้า แต่ขณะเดียวกันหากว่าเราไม่เชื่อฟังพระเจ้า นั่นแปลว่าเราก็ไม่ได้รักพระเจ้าเหมือนกัน นี่คือสิ่งหนึ่งที่วันนี้จะพูดถึงนะครับ ในหัวข้อที่บอกว่าการรักและดำเนินตาม สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพลังแห่งชีวิตในเช้าวันนี้ เราขอบคุณพระเจ้านะครับที่เราได้มีโอกาสในการที่เราจะมาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ในเช้าวันนี้เราจะมาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่119ในข้อที่41ถึง48ในหัวข้อที่บอกว่า รักและดำเนินตามเราไปฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันครับ
ข้าแต่พระยาเวห์ขอความรักมั่นคงของพระองค์มาถึงข้าพระองค์ คือความรอดของพระองค์ตามพระสัญญาของพระองค์
พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะมาศึกษาพระวจนะของพระเจ้านะครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่119ตั้งแต่ข้อที่41ถึง48ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ที่เราจะมาศึกษาวันนี้มีทั้งหมด8ข้อด้วยกัน นะครับ ได้อธิบายถึงความเชื่อมโยงระหว่างการรักพระวจนะของพระเจ้าและการดำเนินตาม พระวจนะของพระเจ้านะครับ เพราะถ้าคริสเตียนเนี่ยนะครับไม่รักพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็ไม่มีทางที่ คนนั้นจะดำเนินตามพระวจนะของพระเจ้า เพราะทั้งสองอย่างนั้นต้องไปคู่กัน นั่นคือการที่รักพระวจนะของพระเจ้าและการที่ดำเนินตามพระวจนะของพระเจ้านะครับ พี่น้องที่รักครับการที่เรามีชีวิตที่เชื่อฟังและการกระทำตามพระวจนะของพระเจ้าจึงต้องเริ่มจาก ความรัก เริ่มต้นจากการที่เรารักพระเจ้านะครับที่เรามีต่อพระเจ้าก่อน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเป็นหัวใจสำคัญของคริสเตียนก็คือการที่เรารักพระเจ้า นะครับการที่เรารักพระเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิตของคริสเตียนเรานะครับเพราะการที่เป็นคริสเตียนนั้นไม่ใช่แค่การใช้สมองเท่านั้น แต่เป็นสิ่งหนึ่งที่ใช้ความสัมพันธ์นะครับระหว่างเราและพระเจ้านั่นคือต้องใช้ใจ ไม่ใช่เพียงแค่การใช้สมอง เมื่อเราบอกว่าเรารักพระเจ้าก็ไม่ใช่ปัญหาที่เราจะทำตามคำสอนของพระองค์ เมื่อเราบอกว่าเรารักพระเจ้าก็ไม่ใช่ปัญหาที่เราจะดำเนินตามพระทัยของพระองค์ นะครับ เพราะเมื่อเรารักพระเจ้าเพิ่มพูนมากขึ้นหรือเรารักพระเจ้ามากขึ้น นะครับเราจำเป็นต้องใช้เวลากับพระวจนะของพระเจ้าอย่างมากมาย ด้วยการที่เราการอ่านพระคัมภีร์ใคร่ครวญพระวจนะการศึกษาค้นคว้า ยิ่งเราใช้เวลากับพระวจนะของพระเจ้ามากเท่าไหร่หรือยิ่งเราอ่านพระวจนะของพระเจ้ามากเท่าไหร่ ก็ทำให้เรายิ่งรักพระเจ้ามากขึ้น นะครับยิ่งเราอ่านพระวจนะยิ่งเราค้นคว้าเท่าไหร่ก็ทำให้เรายิ่งรักพระเจ้ามากขึ้น และยิ่งถ้าเรานะครับแสวงหาพระเจ้าทางพระวจนะของพระเจ้า ทำให้เรายิ่งผูกพันกับพระองค์นะครับ เราก็อยากจะทำตามให้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าเหมือนกันหากว่าเราดำเนินชีวิตที่รักพระองค์นั่นคือการเชื่อฟังตามพระวจนะของพระเจ้า พี่น้องที่รักในพระวจนะของพระเจ้าวันนี้ คือสิ่งที่พระคัมภีร์กำลังพูดถึง และวันนี้อยากจะมาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีตั้งแต่ 41 ถึง 48 ใน2หัวข้อที่บอกว่าเรารักพระเจ้าและเชื่อฟัง นะครับในพระวจนะของพระเจ้านะครับในพระธรรมพระวจนะของพระเจ้าใน 41 นะครับ กล่าวไว้ว่าผู้เขียนพูดว่าความรักมั่นคงของพระเจ้า นะครับ เขาอยากได้สิ่งเหล่านี้ที่ทูลขอจากพระเจ้านั่นคือความรักมั่นคงต่อพระเจ้า ถามว่าผู้เขียนสดุดีทำไมถึงต้องการความรักมั่นคงของพระเจ้าหรือถามว่าทำไมต้องทูลขอความรักมั่นคงของพระเจ้า เพราะสิ่งเหล่านี้คือความรักมั่นคงของพระเจ้านั้นคือพระเมตตา การช่วยเหลือนะครับการช่วยเหลือเราให้พ้นจากความชั่วร้ายและปัญหาต่างๆการช่วยเหลือเราให้พ้นจากภัยอันตรายใดๆทั้งสิ้น นะครับความรักความมั่นคงของพระเจ้า นะครับ เมื่อเรา เผชิญกับปัญหาที่ถาถมเข้ามาในชีวิตของเรา สิ่งที่จำเป็นในชีวิตของเราต้องมีนั่นคือความรักมั่นคงของพระเจ้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวิดจึงบอกนะว่าขอพระเจ้าทรงประทานความรักมั่นคงในชีวิตของเขา ในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่34ข้อที่8กล่าวไว้ว่า ขอเชิญชวนชิมดูแล้วจะรู้ว่าพระเจ้าทรงประเสริฐ นะครับคนที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ก็เป็นสุข ขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนที่จะมา เชิญชวนชิม ว่าพระเจ้าทรงบริสุทธิ์และประเสริฐ หากว่าเรารู้จักพระเจ้ามากขึ้นเราจะเข้าลี้ภัยอยู่ในพระองค์อย่างเป็นสุข พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ขณะเดียวกันในข้อที่42นะครับคือการตอบสนอง นะครับในข้อที่42คือการตอบสนองกับพระเจ้านะครับ คนที่เยาะเย้ยในชีวิตของเราคือคนที่เป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับชีวิตของเราหรือคนที่เป็นศัตรูกับชีวิตของเราเหมือนกัน นะครับแต่พระวจนะของพระเจ้าบอกว่า แล้วข้าพระองค์จะมีคำตอบกับคนที่เยาะเย้ยข้าพระองค์ หรือข้าพระองค์จะตอบสนองกับคนที่เยาะเย้ยข้าพระองค์หรือคนที่เหล่าบรรดาคนที่ตรงกันข้ามหรือเป็นศัตรู ขอพระเจ้าทรงโปรดตอบสนองเขาและขอพระเจ้าทรงโปรดตอบแทนเขานี่คือสิ่งที่ผู้เขียนพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้บอก นะครับ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ในข้อที่3นะครับในข้อที่43บอกว่า ใน ขอทรงนำพระวจนะแห่งความจริงออกไปจากปากของข้าพเจ้าอย่างสิ้นเชิง เพราะความหวังของข้าพระองค์อยู่ในกฎหมายของพระองค์ นะครับในที่นี้บอกว่าความหวังของข้าพเจ้าอยู่ในพระวจนะของพระเจ้า ความหวังของข้าพเจ้าอยู่ในพระวจนะของพระองค์นะครับ ผู้ที่ตกอยู่ในสถาน ข้อบังคับหรือการคับแค้นแต่ภายใต้สถานการณ์ที่ไม่มีความหวัง แต่พระวจนะของพระเจ้าเป็นความหวังในชีวิตของเรารวมถึงกำลังใจในการที่จะดำเนินชีวิต นะครับพระวจนะของพระเจ้าเป็น ถึง กำลังใจในการที่เราจะดำเนินชีวิตในพระเจ้านั่นคือความหมายที่ว่าขอพระเจ้าทรงประทานความหวังให้กับเรา นะครับเมื่อเราใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าหรือเมื่อเราเดินตามพระวจนะของพระเจ้าหรือเมื่อเราศึกษาพระวจนะของพระเจ้านั้น ทำให้เรามีความหวัง ในการดำเนินชีวิตขณะที่เรากำลังท้อแท้ใจ ขณะที่เรากำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบากแต่ความหวังของชีวิตของเรานั่นคืออยู่ในพระวจนะของพระเจ้า พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ในข้อที่44กล่าวไว้ว่า ข้าพระองค์จะปฏิบัติพระธรรมของพระองค์สืบๆไปเป็นนิจแล้วข้าพระองค์จะดำเนินอยู่อย่างเสรี เพราะข้าพระองค์ได้แสวงข้อบังคับของพระองค์ นะครับข้าพระองค์จะดำเนินชีวิตอย่างเสรีเพราะอะไรครับเพราะข้าพระองค์ได้แสวงหาข้อบังคับของพระองค์นะครับการดำเนินชีวิตอยู่ในทางแห่งพระวจนะของพระเจ้าเป็นการที่ดำเนินชีวิตอย่างไม่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของความบาป การที่เราศึกษาพระวจนะของพระเจ้าการที่เราดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้านั้นการที่เราไม่ตกอยู่ในใต้อำนาจของความบาป หรือมารซาตานแต่เราจะมีเสรีภาพ นะครับเราจะมีเสรีภาพการที่ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของความชั่วร้ายนั่นคือการดำเนินชีวิตที่เสรีภาพมีสันติสุข และดำเนินชีวิตอย่างไม่มีความกลัว เพราะวันหนึ่งเราต้องชดเชยใช้บาปที่เราได้ทำลงไปนะครับแต่ถ้าหากว่าเราอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าเราจะไม่ตกอยู่ในใต้อำนาจของความบาป และเราจะมีสันติสุขในการดำเนินชีวิต เพราะสันติสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ในพระวจนะของพระเจ้า นะครับเราจะดำเนินชีวิตอย่างเสรี นะครับนี่คือสิ่งที่เราต้อง ดำเนินชีวิตอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าด้วยเหตุที่พระเยซูคริสต์ได้กล่าวไว้ว่า สัจจะจะทำให้ท่านทั้งหลายเป็นไท นะครับสัจจะจะทำให้ท่านทั้งหลายเป็นไทนี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงพูด พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ในข้อที่46และ47กล่าวไว้ว่า ข้าพระองค์จะพูดถึงพระโอวาทของพระองค์ ต่อ เบื้องพระพักตร์บรรดาพระราชาแล้วจะไม่ขายหน้าเพราะข้าพระองค์จะปิติยินดีในบัญญัติของพระองค์ ซึ่งข้าพระองค์รัก นะครับในที่นี้บอกว่าการเป็นพยาน ในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นจะกล่าวพระโอวาทต่อพระราชาโดยที่ไม่มีความอายเลย นะครับจะกล่าวพระโอวาทนั่นคือการพูดถึงคำสอนแห่งพระวจนะของพระเจ้า ว่าต่อคนที่มีตำแหน่งยกสูง หรือคนที่มีตำแหน่งสูง เราจะไม่อายในการที่จะกล่าวพระวจนะของพระเจ้านะครับเพราะพระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริง นะครับเพราะพระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริงเพราะฉะนั้นเราจะไม่อายในการที่จะกล่าวพระวจนะของพระเจ้า นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับในข้อสุดท้ายนะครับบอกว่าข้าพระองค์จะปิติยินดีนะครับ ข้าพระองค์จะปิติยินดีในบัญญัติของพระองค์ซึ่งข้าพระองค์รักข้าพระองค์เคารพบัญญัติของพระองค์ซึ่งข้าพระองค์รักและข้าพระองค์จะภาวนากฎของพระองค์ นะครับ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ ท่าทีในการพระวจนะของพระเจ้าหรือผู้เขียนสดุดีบอกว่านะครับ เขาเคารพและภาวนาพระวจนะของพระเจ้านะครับนี่เป็นท่าทีของคนที่รักพระเจ้านั่นคือคนที่เคารพ และภาวนา ในพระวจนะของพระเจ้าท่าทีของคนที่ยำเกรงพระเจ้าคือคนที่เคารพต่อพระวจนะของพระเจ้า ท่าทีของคนที่ยำเกรงในพระเจ้าคือคนที่ปฏิบัติตามกฎของพระเจ้า นะครับนั่นคือคนที่รักพระเจ้า นะครับพี่น้องที่รักคำว่าเคารพพระวจนะของพระเจ้านั้นหมายถึงการยกย่อง นะครับให้เกียรติเทิดทูนให้เกียรติอย่างสมศักดิ์ศรีนะครับและการภาวนาคือการที่คิดคำนึงในพระวจนะของพระเจ้าตลอดเวลา และจัดเวลาในการคิดใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เป็นสิ่งที่สำคัญในการที่เราดำเนินชีวิต ในทุกวันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญในการที่เราจะต้องใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า อย่างที่ได้บอกไปนะครับ ชีวิตของเราหากว่าเรารักพระเจ้าเราจะทำตามพระวจนะของพระเจ้า แต่หากว่าเราทำตามพระวจนะของพระเจ้าไม่ได้นั่นคือเราต้องกลับมาใคร่ครวญในชีวิตของเราว่าเรารักพระเจ้าจริงหรือไม่ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ นะครับ เราจึงไม่แปลกใจเลยที่พระเยซูคริสต์เคยบอกคำคำหนึ่งบอกว่าเจ้ารักเราหรือ นะครับที่บอกกับเปโตร นะครับเจ้ารักเราหรือ แล้วพระเยซูก็ได้สั่งว่าถ้าเจ้ารักเรานะจงเลี้ยงลูกแกะของพระองค์ นะครับ เพราะฉะนั้นเพราะความรักและการเชื่อฟังเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงซึ่งกันและกันหรือสามารถจะพูดได้เลยว่าเป็นฝาแฝด นะครับถ้าเรารักพระเจ้าเราก็จะปรนนิบัติพระเจ้า ถ้าเรารักพระองค์เราก็จะทำตามพระองค์ นะครับแต่ถ้าหากว่าเราไม่ยอมปฏิบัติหรือไม่ยอมทำตามพระองค์นั่นเราต้องกลับมาคิดใคร่ครวญว่าเรารักพระเจ้าจริงหรือไม่ เราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงรักเรา ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงโปรดเมตตาพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาและอวยพรในชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตในแต่ละก้าว ขอให้เราที่จะรักพระเจ้าและดำเนินชีวิตในทางของพระองค์ อย่างทุกๆวัน พระองค์เจ้าข้าขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นรักพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอและเดินตามพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาในจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะรักพระองค์และซื่อสัตย์ในพระนามของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในทุกสิ่งที่ทานด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน หากว่าเรารักพระเจ้า จงใคร่ครวญและเรียนรู้พระประสงค์ของพระองค์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ